13 วันนี้วันที่ 14 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดปี ปีใหม่เมืองของเรานี่นะ ขอให้พวกเราพบแต่ความดีความงามความพึงพอใจ ประสบสิ่งที่รักที่ชอบที่ปรารถนา ทำกิจการใดข้างค้างอยู่ก็รีบทำ ทำให้เสร็จ จะเหมือนเวลาที่มันผ่านไป มันย้อนกลับไม่ได้ ดังนั้นทำงานให้สำเร็จ จงอย่าเพียงแต่คิด คิดแล้วจะให้สำเร็จได้ต้องลงมือปฏิบัติ แล้วจะได้พบชีวิตที่รุ่งเรืองกัน ขอให้ทุกคนจงได้รับพรที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดแพร่ อันมีพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร มีพระธาตุช่อแฮ แล้วก็มีพระพุทธโกสัย พระอะไรนะ ของพระพิชิต พระพุทธวิชิตมาร ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของคนจังหวัดแพร่เนี่ย ดลบันดาลให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ประสบผลสำเร็จในการดำรงชีวิต มีชีวิตที่ดีกันทุกคนทุกคนตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ